นายเวทิศนามสกุลพัชระอัธการ ได้นำเส้นประหยัดน้ำมัน แล้วก็ตัวเม็ดประหยัดน้ำมัน เอามาใส่ รถเบนซ์ ติด แล้วก็ใส่กับเม็ดน้ำมันไปด้วย ผมเติมน้ำมันเต็มถัง 80 ลิตร วิ่งจากนครปฐม ไปจังหวัดเชียงราย โดยใช้เส้นทาง นครสวรรค์ พิษณุโลก เด่นชัย แล้วก็ไปจังหวัดลำปาง ออกจากลำปางก็ไปเส้นพะเยา แล้วก็ถึงเชียงราย ทุกครั้งที่ผมเดินทางไป ผมจะไปแวะเติมน้ำมันที่จังหวัดพะเยาทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ ผม เดินทางไปเชียงราย ถึงเชียงรายน้ำมันของผมยังไม่หมด เหลืออีกขีดหนึ่ง อันนี้ก็คือผมการันตีได้ว่า ขอให้ทุกคนลองใช้ดูว่า จะเป็นแบบไหน สรุปแล้วผมประหยัดน้ำมัน แล้วได้ระยะทางเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 250 กิโล ต่อครั้งในการเติม ขอบคุณมาก